สงบศึกแล้วสงบศึกแล้ว
พี่ตันพี่ตันพอแล้วพี่ตัน
เอาเหรอโทษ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 อะไรวะทำไมกล่องหายอะ
พอแล้วพอแล้วพี่ตันพอแล้ว
อะไรเนี่ย เอาอีกเอาอีก
ช่วงนี้แถวบางนามีพายุเข้านะครับทุกคนระวังด้วยนะ
ยังไงยังไงสิ
เลี้ยวขับรถอยู่ดีก็มีทอร์นาโดพัดรถเลี้ยวลอยขึ้นฟ้าไป
เฮ้ยมีเหมือนกันมีเหมือนกัน แต่นานแล้วไม่ได้เจอนะ
เลี้ยวเจอเมื่อกี้เลย
ที่พี่ตัดโดนตอนนั้นใช่ไหมที่มันหมุนใช่ไหม
เกือบตุยตุยกันหมดอ่ะ
ระวังนิดนึง
เฮ้ยอันนี้เรียบหมดปะไม่ เวลาไม่เรียบหมดปะพี่อุ้ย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 
เย็ดโดร้อยโล
ร้อยโล
พี่พาวเดี๋ยวครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ใหญ่
แล้วจ่ายเรียกอะไรครับ
พี่ว่าผมมีเพจไหม
สามแปดฮะ
เท่าไหร่อ่ะเงินแก๊งอ่ะ
หนึ่งหมื่นฮะ
พี่พาว
พี่หนึ่งหมื่น
ใช่ครับ ขายทุกอย่างในตู้แบบหมดเกลี้ยนไปเลย
ดีไหมเอ
ตอนนี้ตังค์จะกินก็ไม่มีแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีคุณมะ ไม่ใช่ไม่ใช่คุณ
ไม่รถร้อยโลรถร้อยโล
อ้าวเส้นยังไม่เห็นเหรอ
เห็นแล้วไงก็หนูเป็นคนพาเดทไปซื้อเองไม่ใช่เหรอ
เอาไหนกระเป๋าอะไรเส้น
หนูเป๋าสามสิบครับ
เป๋าสามสี่เป๋าสามสิบ อ่ะรางวัลจากแดด
พี่นนนอนพี่นอน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
สุดยอด ร้องดีมากจริงๆแล้วแดดชอบ
เรียวต้องเรียกพี่หรือเรียวต้องเรียกลุง
แต่งสีเหลืองหนูเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
ใช่แม่งเปลี่ยนตลอด
สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะพอดีว่าบ้ากลัวที่จะคาดแคล้วกับพี่อีกบ้าจะเลยจะขอเก็บเงินจำนวนหนึ่งหมื่นดอลของอาทิตย์เมื่อวานนะคะ
ร้องเพลงเพราะนะเราอ่ะ
สามสิบแปด
พี่เอได้เยอะเลย
โอ้ยพี่ร้องเพราะที่ไหนเราพี่
เสียง
เคยฟังเคยฟังหนูจำ
คลาดแคล้วคลาดแคล้วจากพี่ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณโนเนียด้วยที่ส่งชาวพาขึ้นมา ขอบคุณทุกคนนะพาขึ้นชาวพาขึ้นขอบคุณนะครับชาวพาขึ้นขอบคุณทุกคนเลยครับที่แวะเวียนมาใครยังไม่กดไลค์ฝากกดให้หน่อยนะ
แจกเลยครับวันนี้
ใครไม่กดติดตามฝากกดให้หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเลยชาวพาขึ้นขอบคุณนะครับ
ไม่ไม่แจกเลยฮะ
ผมไม่ได้หันมาดูเลย
แล้วเลยเหรอ
ขอบคุณทุกคนนะขอบคุณชาวพาขึ้นโนเนียหลับได้ยังไงวะบอสจะมาตีเนี่ย
คาดเคลื่อนนะ
ตอนไม่เจอเรียกคาดแคล้วนะแต่พอเก็บเงินเนี่ยเขาเรียกคาดครัน
คาดคาดอะไรนะ
คาดครัน
หนูนวดหนูไม่ไหวแล้วหนูไป
โทษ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 พูดลอยๆไม่มีอะไรครับ
ห้าม เอาไปส่งไหม
คิดถึงพี่พาโบวี่
ขนมปัง
ไปไหมไปไหม
จะว่าไปบาต้องเรียกพี่พาโบวี่ว่าป้าแหละจริงๆแล้วอ่ะ
แฟชั่นอ๋อไอ้บนหัวเนี่ยนะ
ทำไม
ใครเรียกป้านะ
เออปังนะ
เพราะว่า
limited สุด
เพราะว่าใจรักอ่ะเป็นน้องของบ้า
อีกอะเอาจริง
แล้วซอเดส
ไม่มีคนทำ
เวลาคุยกับบ้าบอกว่าเนี่ยพ่อมาแล้วให้ไปหาพ่ออย่างเงี้ยแล้วค่ะแต่ป้าไม่เคยเรียกพี่พาโบวี่ว่าพ่อ
ไปไปส่งน้อง
เหนือ
หนูรอขัน
ไอ้หม่องอะ
ขัน
ส่งอะไรอ่ะ
เป็นอย่างนี้แหละพี่ตัด
เรียกพี่ดีกว่า เชื่อดิ
นั่นน่ะสิ
งง
รู้สึกแปลกๆเนาะเวลาที่เราเรียก
ทองสุกไม่มาเหรอ
ป้าเรียกพ่อก็จะแปลกๆนิดนึง
นี่หม่องเป็นลูกพี่แล้วนะ แต่ว่าพี่ให้เรียกพี่
เรียกที่รักนะ
อุ้ย
ไม่เอา
อุ้ย เอาจริง ๆ นะ ผมว่าจบจบตรงนี้เลย
เพี้ยนกันนะพี่
ผมอยากเห็น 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 เพราะว่าผมรู้สึกได้เลยว่า ว่าไอเมียมันอะไรก็ไม่รู้เลยช่วงเนี้ย เรียกแม่งเลยลองลองลองสักทีนะ จบจบไป ที่รักอะไรอย่างเงี้ยลองดูสักทีจบเลย
ได้เยอะ
ลองดูลองดูไม่สะใจเสียสัตว์
ที่รักอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าไม่มีแก๊งอื่นมาเราจะวิ่งเปิดเลยนะครับ วิ่งเปิดแล้วก็คุมกล่องเลยนะต่ออะไรมอง
สองเก้าห้า
ไม่ลองไม่รู้
ก็ผมพี่ดีแล่น
ดีทุกคนครับ
พี่ดีแล่นด้วย
ดีทุกคนครับ
ไม่ได้สวัสดีค่ะ
ต่อสิบสาม
สวัสดีค่ะพี่ชายหาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หาด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่งผ่ามาเหรอ
หม่องไม่มียาเลย
ไม่ วันนี้ไปกินข้าว
กินข้าวกับนะกิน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 
ข้าว
ไอ้หนุน
เพื่อนนะครับ
ได้อันหนึ่งจากพี่
ต่ออะไร
พี่ได้ไม่ได้
อันนี้ให้ยืมนะ
พัดพัดมีอะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นโทรมา
สิบ
พัดพัด
สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะพี่ตา
ดีลามไม่เจออะไร
ว่า
สิ
เอ อี ดี อ่ะ เอ อี ดี อ่ะ
เอาชัดๆดิ
อ๋อมันนานแล้วเมื่อวานนึกว่าใช่โทษทีเมื่อวานเหมือนเหมือนเมื่อวานคิดว่าเป็นพัดพัดหรือว่าวันนี้ไม่รู้เลยลองโทรหามั้งอ๋อวันนี้ใช่ป่ะที่โทร เห็นมันมีคนเต้นยั่วอยู่หน้าเวทีก็เลยนึกว่าพัดพัดไม่ใช่
พี่ตาคนที่เต้นยั่วทุกคนก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเป็น
มันชุดเดียวกันเลยด้วยสีแดงชุดสีเดียวกันเลย
หรือเปล่า
เหมือนไม่ไม่แน่ใจก็เลยลองโทรหาพัดพัดโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้อง airdrop แล้วพี่ต้อง airdrop แล้วพี่ต้องเข้าแล้ว
โอเคโอเคสู้ๆนะคะ
โอเค เจอกันนะพัดเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอแหละโอเค
เสร็จแล้วโทร
เสร็จแล้วโทรอะไรล่ะพัดพัดโทรไม่ได้มาแล้ว
พี่ตาเขาไปกันแล้ว
โอเค ไหนวะ ไม่มีใครมาหรอมั้งเวลาเนี้ยเสื้อขาวคือใคร เสื้อขาวดูดิดูคนยืนดิเสื้อขาวจะสู้อะไร
ยังอื่นเลยอ่ะไม่เห็นเลย
อืมเขาเตรียม
ยามีเอดีบ้างไหมอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีละชัวร์
มีอันนึงครับ
ไปนอนกัน
ยาเปล่าอะไร
อันนี้คือสภาเหรอ
แอคแอคแอคอยู่พี่อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สภาพี่ผมแอคอยู่นี่แก๊งผมเองด้านหลังอะ
แก๊งเหรอแก๊งเหนือเหรอ
อืมเป็นไงอะ
ทำไมอ่ะทำไมเหนือมีแก๊งอ่ะ
ไม่รู้พี่พูดมั่ว
เนี่ยเนี่ยหลุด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 มาหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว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 โดนดุอีก
จัด
หมีมาว่า
เดียวเห็นไหมพี่
พี่เอาได้หมดจะให้พี่เอาขาวพี่ดูขาวหรือพี่ดูนี้ได้พี่ได้หมดเลย เอาไงเหนือ
หยอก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 เขาเล่นไอ้ใจเย็นพี่ตั๊ด พี่ตั๊ดใจเย็นพี่เฮ้ยใจเย็นพี่ตั๊ด พี่ตั๊ด พี่ตั๊ด
โอเคโอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเขาล่อเขาล่อเขาล่อรู้รู้รู้เขาล่อเขาล่อเขาล่อ เขาล่อเขาล่อเขาล่อ แต่เมื่อกี้ทีเดียวนะจบนะพี่บอกเลย
สามคนเราตรงนี้เลย
โอเคคือระดับพี่แล้วอ่ะ คือ
พี่ตั๊ดไป
เอาไงให้เอาทางไหนเอาไงเหนือเอาเหรอเอา
ไปพี่ตั๊ด
โอ้โห
อ้าว
สงบศึกแล้วสงบศึกแล้วพี่ตั๊ดพี่ตั๊ดพอแล้วพี่ตั๊ด
เอาเหรอโทษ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 อะไรวะทำไมกล่องหายอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพี่ตั๊ดพอแล้ว
อะไรเนี่ย เอาอีกเอาอีก โอ้ อะไรวะ
อ๋อสิบสาม
โอ้ขอโทษนะครับขอโทษนะ ขอโทษขอโทษขอโทษนะขอโทษขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะขอโทษด้วยนะ ขอโทษนะขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
ดีแล้ว
อะไรวะ
คนมาดวง
อะไรวะ
ไม่เป็นไร
อะไรวะกูยังกำลังมันเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
โอ้
อะไรวะ โอ้แล้วได้หนึ่งหัวด้วย อะไรวะกำลัง
ของจริง
เพิ่งได้หัวเดียวเองอะ
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าหมอไงนะ
โอ้อยากฟาดอะ
เปลืองค่าหมอนะทีแล้ว
อะไรวะบอสบอกบอสเซ็งเลยบอสบอกว่ากูมากูมากูมายืนอะไรเนี่ย
เออของ
เก็บปูนใช่ไหมแล้วพอหนูเก็บ
เป่าอะไรเนี่ยเป่าอะไร
โอ้
เลย
เลย
อารมณ์เสีย